ก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ของช่องเราด้วยนะครับที่สมัครมาเป็นสมาชิกช่องนะครับก็จะมีโลโก้ช่องติดหลังชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับใครสนใจก็สามารถสมัครได้นะครับขอขอบคุณมากนะครับก็ต้องขอบคุณคนที่ส่งสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับมีคุณทูบีคุณพึ่งหัดเล่นนะครับแล้วก็คุณเอแอนมดที่ส่งมาให้เยอะเลยนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับใครที่มีเหลือก็สามารถส่งให้ผมได้นะครับโอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนนะครับและวันนี้ที่เรารอคอยก็คือจี้ Dark เข้ามาแล้วและสิ่งที่เรารอคอยก็มาแล้วนะครับก็จะเป็นบัตรเชิญนะที่เราแบบรอคอยมานานแสนนานมันก็ไม่มาสักทีวันนี้มันก็มาแล้วครับสำหรับบัตรเชิญหุ่นไล่กาฟองสบู่นะครับแบบ Dark นะก็ความสามารถก็คือ 80% สาบอันนี้โคตรดีนะครับแล้วก็ 75% ตก landmark และเชิญนะครับจ่าย ค่าผ่านทางเท่าไหร่ 75% นะครับแล้วก็ 70% ขังฟองโคตรเยอะขนาด 60 จะออกดีเลยครับอันนี้ 70 มาเราจะทำอันนี้แหละแล้วก็มีอะไรเข้ามาอีกก็เป็นหมวกหุ่นไล่กาไทเทเนียมอันนี้สาบเท่าไหร่ เดี๋ยวสาบเท่าไหร่วะ สาบ70ไม่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ด้วยหู อุ้ยอันเก่า50เพิ่ม15อันนี้ดีกว่าโอ้โหอันนี้ดีกว่า เฮ้ย GM ได้เข้ามาดูช่องผมอันเนี่ยที่ผมบอกว่าให้มา70โดยไม่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ตอนที่ ไอจี้หมวกอันเนี้ยมา GM ได้เข้ามาดูอยู่ใช่ไหมครับโอ้โหขอบคุณมากเลยครับที่ทำ skill มาดีแบบนี้นะ 70% 3นี่เยอะนะไม่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ก็ตามนะครับดีกว่าให้มา 15% เอ้ยให้มา50แล้วเพิ่มทีละ15นะมันไม่สาบนะครับไอแบบเนี้ยสิดีโอ้โหเวอร์ชัน Dark ดีกว่าเวอร์ชันธรรมดาเยอะแล้วและอันนี้รองเท้า Dimension ขังนะครับ ก็เป็น อะไร Dimension 50ขังคุก45หูขัง45เลยเหรอ หุยอันนี้น่าสนอันนี้อะไร ทอยหน้าหลัง80แล้วก็เตะเลยนะทอยหน้าหลังเตะเลยนะแล้วก็ 60% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเตะกับกันสาบเหรอหุยดีกว่าหมัดเพชรอยู่นะแต่หมัดเพชรกันเยอะกว่านะกัน65อันนี้กัน60แต่เตะเยอะกว่าหมัดเพชรนะมีทอยหน้าหลังด้วยหมัดเพชรไม่มีนะหุยอันนี้น่าทำไว้ว่ะ มาไหนๆเพชรเรามีตั้ง 52,000นะครับทำจี้เดียวมันก็จะเกินไปเราเหมา ทั้งหมดเลยแล้วกัน4จี้นะครับได้เห็นกันทุกจี้แน่นอนโอ้โหทำไมให้หายากจังวะ มีเลหลังของอะไรอีกอุ้ยหมวกบิสกิตอุ้ยเดี๋ยวหาหมวกบิสกิตด้วย อุ้ยเดี๋ยวเอาไอ้นี้ด้วย มีอะไรอีกไหมอุ้ยรองเท้านีคอนอันนี้มีแล้ว โอเคเดี๋ยวหาหมวกบิสกิต เกาะเนเทศเราควรเอาปะวะ อันนี้ดีนะครับอันนี้น่าทำอุ้ยมีแต่ของน่าทำหมดเลย อันนี้โดนป้องกันขังอันนี้ก็เหมือนจะดีนะ เฮ้ยมาจี้ Dark รอบนี้ดีหมดเลยอ่ะน่าทำหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวไอดีรองผมจะทำแปลนนี้ไว้ด้วยครับ มาวันนี้เราจะเหมาจี้ใหม่ให้หมดก่อนนะดูซิว่าเราจะหมดเท่าไหร่นะโหมันใช้5อันเลยเหรอ 50,000 เราจะปิดได้กี่จี้วะ อยากได้หมดเลยนะครับมีอีเวนต์ใหม่เข้ามาด้วยนะครับก็เป็นอะไรนะรับ200เพชรไป ว้าว มาเดี๋ยวเรามา ทำเว้นกันเลยครับขอดูร้านค้าก่อนมันเอาอะไรมาขายบ้าง ยังไม่ใหม่ว่ะอัปเดตช้าจัง อันนี้มีอะไร flash sale มีอะไรนะโอ้โหขายของไม่ค่อย น่าซื้อเลย เปิดกล่องธรรมดาเหรอ ขอดู rate หน่อยได้ไหม ให้มาเท่าไหร่เนี่ย อันนี้มันของซิดใช่ไหมเนี่ยมันเป็นยังเป็นแจ็คพอตอยู่เลยอะประกาศอะ แล้วมันกี่เปอร์เซ็นต์นะจะรู้ไหมเนี่ยมาเดี๋ยวเรามาเปิดแบบของฟรีดูก่อนเลยแล้วกัน น่าทำหมดเลยครับจี้ใหม่ที่เป็นจี้ dark 4จี้อะที่มาใหม่ผมจะทำหมดเลยครับแล้วก็หมวกบิสกิตผมก็จะทำด้วยสำคัญมากครับหมวกบิสกิต ผมจำเป็นต้องใช้มันนะครับ ส่วนก่อลอยฟ้าเนรเทศ คิดอยู่ว่าจะทำดีไหมนะ เปิดมาไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ของอีเวนต์สักอันเลยเหรอ ว้าวอัศจรรย์ใจจังเอามันก็ยังไม่หมดนี่หว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเปิดอีกรอบหนึ่ง อ๋อมันเต็มโอเค มาเดี๋ยวดูดิเปิดกล่องฟรีเรา ได้อะไรบ้าง ขอ A บวกมาสัก2อันได้ไหมกล่องฟรีดองไว้ตั้งเยอะนะครับ วันนี้ใครปิดอะไรหมดเท่าไหร่อย่าลืมเม้นนะมาเม้นขิงกันหน่อยดูที่50,000ผมจะได้กี่อัน กี่จี้นะครับมันใช้ S5 เลยนะยากนะ และให้ใช้วัตถุดิบ3ด้วย ไม่ได้เลยเหรอของอีเวนต์ รับจี้เครื่องรางหมดแล้วไม่มีแล้ว มันถึงวันที่เท่าไหร่เว้นเนี่ยอยากเก็บให้หมดเลยมันมีแต่ของดีๆนะครับรอบเนี้ยอันนี้คืออะไร ร้านแสง โอ้มีโอ้ แค่69 บาทเองเหรอ ได้การเอฟเฟกต์อะไรกับตัดการ์ดเลยนะอุ้ยน่าซื้อเก็บไว้จัง มันขายอยู่ไหนร้านค้ามายัง ช้าตลอดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดูจากที่เราเปิดกล่องฟรีอ่ะรู้แล้วแหละว่ามันยากแค่ไหนเพราะฉะนั้นเราจะขายจี้ทิ้งไว้ก่อนครับ ขอขายจี้ทิ้งไว้ก่อน ขายจี้ขายจี้ ขอขายทิ้งไว้ก่อนนะครับ โอเคเหลือ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับดูดิจี้หนึ่งผมจะเปิดให้ดูแค่จี้เดียวนะครับดูว่ามันหมดเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราจะซัดหมด50,000ในคลิปก็น่าจะยาวเป็นชั่วโมงครับ <laughs> เดี๋ยวที่เหลือผมไปหามาได้เห็นทุกจี้แน่นอนเราจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ ช่องเราไม่ธรรมดา มาเท่าไหร่ปิดเท่านั้นแหละครับ มาเยอะปิดเยอะพูดแค่นี้แหละ50,000เราจะหมดเท่าไหร่จี้ละหมื่นกูก็ไม่ไหวนะลูกพี่ ถ้าจี้ละหมื่นแพงไปนะครับขอจี้ละ 8-9 พันพอ <laughs> ลดราคาหน่อยสัก1,000ไป 52,900 ดูซิเราปิดเท่าไหร่จี้แรกนะครับ มันใช้ 3 วัตถุดิบนะครับเป็น A บวก เรทมันก็ยังไม่เปิดออกมาอุ้ยได้เงามาแล้ว1ไอ้นี่โอเคเรานับแค่ A บวกพอนะครับ A บวกเราใช้10เยอะมาก อย่างว่าแหละจี้ดีเกมมันเลยแบบทำมาให้หายากนะครับ ดูที่เราจะบดสัก 3,000 ดูก่อนว่า เราปิดได้ไหมครับโหขอเงามารัวๆสิโอ้เบ็ดตกปลาออกดีจังเลย อีก A หนึ่งมันคืออะไรวะยังไม่เคยเห็นเลยเห็นแต่เบ็ดตกปลาเนี่ย ขอเงามาดีๆหน่อยเงาใช้10อันเยอะอะ ทำไมไม่ให้หาสัก4ชิ้นก็พอแล้วนะครับให้หาของตั้ง 3-4 อย่าง 3 อย่าง ยากนะเนี่ยเว้นนี้เนี่ย แต่ของดีจริงครับ4จี้นี้ผมบอกเลยว่าเป็นจี้ที่ดีนะครับ3จี้เลย4จี้เลยนะครับดีทุกอย่าง โดยเฉพาะบัตรเชิญหุ่นไล่กาแล้วก็หมวกหุ่นไล่กาที่แบบ ให้เปอร์มาเยอะดีนะ70เป็นเปอร์ที่เล่นได้นะครับไม่ถือว่าโหดเกินไปแล้วก็ไม่ถือว่าน้อยเกินไป ให้มาเหมาะสมดีนะครับแต่เวอร์ชันธรรมดามันให้เพิ่ม15ผมไม่ค่อยชอบอ่ะ มันให้50เพิ่ม15ไม่ค่อยสาบเขาอ่ะ สาบไม่ค่อยดีนะครับ แต่ตอนนี้เราเพิ่งจะได้ A บวกมาชิ้นเดียว โอ้โหออกยากอยู่นะ คืนนี้ยาวๆครับเราจะถลุง 50,000 แบบไม่บังยะบันยังเลยเพราะ ID หลักเราอะเก็บไว้ทำอีเวนต์ dark อยู่แล้วครับ แต่เสียดายนะเกาะไอ้นั่นไม่มาด้วยเกาะลอยฟ้าขังคุกอะ เกาะลอยฟ้าขังไม่มาถ้ามาผม จะจัดสักทีนะครับ มันมาแค่เกาะเนรเทศอะ แปลนรอบนี้แปลนโหดนะครับแปลนเรือลาดตระเวนวาร์ป ใครยังไม่มีแปลนดีๆอันเนี้ยแหละน่าจะแบบดูดีสุดแล้ว นะครับเท่าที่ผมดูมา ส่วนไอ้แปลนเรือวาร์ปนี่หายไปจากเกมแล้วมั้งใครทำไว้ตอนนั้นก็ยินดีด้วยนะครับ แปลนเรือวาร์ปอะ ของดี แต่ผมสงสัยว่า หมดไป 2,000 แล้วอีก50เนี่ย 2,000 แล้ว ได้ A บวกมาอันเดียวเนี่ยนะ โอ้โหยากไปปะวะ เวนจี้ที่โคตรยากนะครับ โอ้โหเดี๋ยวไปขอดูก่อน ขอดูวัตถุดิบใหม่อ๋อเบ็ดตกปลาไม่เหมือนกันใช่ไหมอันนี้คือตุ๊กตาอันนี้คือปลานะครับอ๋อตุ๊กตาเราได้4แล้วโอเค ไอเงาแมวนี่ได้โคตรยากแล้วหมด 2,000 แล้วยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้ S สัก S เลยไปกดต่อ โอ้มาแล้วโอ้โหมา2 2แล้วขาดอีก8โอ้โหเยอะจัด ทำไมให้ทำหายากจังวะ ใครมีเพชรใช้เลยนะครับ เฮ้ยแต่เหมือนเกมมัน spoil เหมือนจะมีตัวโหดเข้ามานี่หว่ามันจะเข้ามาติดกันขนาดนั้นเลย ไม่รู้ว่ามีใครเห็นไหมหน้าเพจเกมอ่ะมัน spoil อะไรออกมาไม่รู้โปรดระวังอะไรของมันนี่แหละแล้วมีคลื่นน้ำมีปลาวาฬมีเพชรอะไรของมันนี่แหละ นะครับ ก็มันเอาเว้น dark มาก่อนแบบนี้ไม่รู้ว่าจะเข้ามาเร็วๆไหมนะแต่เกมมันเข้ามา spoil แล้วอะอาจจะเอาเว้น dark มาล่อเพชรก็ได้นะครับแต่ผมว่าไม่น่าเสียใจนะ ทำเว้น dark หรือรออีเวนต์หน้าก็ไม่น่าเสียใจเพราะว่า จีรอบนี้มันดีจริงๆนะ รอบนี้ดีจริงๆไม่งั้นผมไม่เอา ID หลักมาทำหรอก <laughs> จะเห็นในคลิปผมที่ผมไม่ค่อยเอา ID หลักมาทำเพราะผม กันเพชรไว้เล่นอีเวนต์นี้แหละครับ ผมว่าแล้วมันต้องมาของโหดรวมกัน หมวกคุณไลกาจัดแน่นอนของดีขนาดนี้เอาไปเล่นกับสวีทคีมุนนะครับแต่สวีทคีมุนก็ขาดจี้อีก เนี่ยใส่หมัดแมวไปด้วย มีหมัดแมวมีคีมุนก็ครบแล้วนี่หว่า ไม่ต้องใส่โดรนไป มาได้แล้วเฮ้ยโอ้โหเบ็ดตกปลาสะโอ้โหนึกว่าจะให้ A บวกมา3อันโถ่เอ้ยดีใจหมด แมวออกยากมากๆเลยอยากเห็น rate มากเลยอัตรา drop มันมาอย่างแป๊บหนึ่ง มาแล้ว 1.1 ก็มันใช่เลย 1.1 1.1 อะไรทำไมยากจัง นะครับ 1.1 ไม่เห็นออกเลย ล็อก ID หลักผมแล้วเนี่ย อุตส่าห์เก็บเพชรไว้ตั้ง 50,000 จะทำได้กี่จี้เนาะ คราวนี้เดี๋ยว เราจะพักก่อนดีไหม มาเถอะเห็นดำๆนึกว่าแมวนะครับถุงมือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งได้ S เดียวเองนะเฮ้ยหาอีก ตั้ง 4S ใช้ 5S เลยนะรอบเนี้ยยากมาก 3,000 แล้วเราหมด 3,000 กว่าแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วแมวเรา ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับ เพชรเรา ปิดจี้แรกเนี่ยจะหมดเท่าไหร่นะครับ อ้าว บัตรเชิญหนูไลกาผมจะเล่นกับซัมเมอร์นะครับทำให้ซัมเมอร์เก่งกาจมากขึ้น ผมบอกเลย โหดจริง ถึงจะไม่ใส่กันวิกไปก็เถอะ ตัวล้มละลายมันแพ้ตัววิกอยู่แล้วครับถ้าตัววิกเล่นก่อนอะ ถ้าไม่ใส่กันวิกไปอะ มาแล้วขาดอีก6ด่วนๆหน่อย ขาดอีก6อันเองนะครับ เวนจี้นี้บอกได้เลยว่า <laughs> ถลุงเพชรยับ เลยเบ็ดตกปลาตุ๊กตามันหายไปไหนวะไม่ค่อยเห็นเลย โอ้ A บวกไม่มา กดแบบรวดเร็วเลยครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด เราหมดไปประมาณแบบ เกือบ 4,000 แล้ว เกมถ้าดูอยู่นะครับ ผมพูดทุกคลิปแหละเวลาทำเวนจี้อ่ะ ไอ้แต้มเนี่ยทำแบบ5กล่องมาได้ไหม <laughs> ขี้เกียจกดนะครับ5กล่องอ่ะ5แต้มอ่ะตอนไหนจะมารออยู่นะครับ มาดูหน่อยผู้เล่นลำบากแค่ไหนในการกดไอ้กล่องเดียวเนี่ย โอ้โห มาต่อเลย ไอ้บวกออกยากจริงครับ 1.1 ก็ไม่น่ายากขนาดนั้นนะจากที่เราทำเวนจี้มาแต่รอบนี้ทำไมมัน ดูยากมากเลย สงสัยมันหาเยอะด้วยแหละมันหาตั้ง10ชิ้น หมดจี้ละหมื่นก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ถึงจะเป็นจี้ดาร์กนะครับมันแพง ครึ่งทางยัง5ยัง 5ยังน่าจะ5แล้วนะครับ โอ้ยากมากสุ่มซะเพลินเลยเดี๋ยวขอไปดูก่อนแล้วมันครึ่งทางหรือยังเนี่ย ครึ่งทางแล้ว5แล้ว ไอ้2อันนั้นครบแล้ว โอ้โหยากเกิน เบ็ดตกปลาไอ้ปลาทองออกดีอยู่นะ มันใช้3อันใช่ปะตุ๊กตาใช้2 A บวกใช้2ใครปิดอะไรทำอะไรไปบ้างนะครับมาพูดคุยกันได้อย่าลืมผมอยากรู้ว่ามันมีใครดวงดีไหมเว้นนี้เนี่ยทำไมผมรู้สึกว่ามันยากๆวะ เอ้า แมวเราขาดอีก5ตัว เรามี 52,000 ใช่ไหม ตอนเนี้ย เรา จะปิดเท่าไหร่ 52,900 แสดงว่าถ้าเราเหลือ 42,900 นี่กู 10,000 แล้วเนี่ย ยากไปไหน โอ้โหยังไม่ออกอีก อันนี้รีบปะเนี่ยเร็วๆ ทุกคน เก็บเพชรเยอะไว้มันก็ใช้เยอะ ถ้าไม่ติดว่าจี้ดีนี่ไม่ทำมันเนี่ย ไปทำไอดีลองดีกว่าโอ้โห มาขอกล่องฟรีหน่อย A บวกอะ แมว เมียวเมียวมา โอ้โห เกมมันลืมใส่มาปะวะ 1.1 เราหมดไปเท่าไหร่แล้วอะ เหลือประมาณ 4,000 มั้ง 3,000 กว่าเราก็จะหมื่นแล้ว เอ้า ยากมาก โอ้โหยังไม่ออกอีก แสงก็ไม่ค่อยออกดีๆเลยนะกล่องที่มีแสงอะ อ้า โอ้ใจกูจะขาด โอ้ เหนื่อยขาดอีก4โอ้โห4อันก็ยากนะ เดี๋ยวกลับไปขายจี้ใหม่ก่อน โอ้ยากเกินลูกพี่ ให้ผมเถอะ ให้ผมเถอะโอ้โหอีก3โอ้โหการ์ดดำไม่ใช่แมวดำเดี๋ยวขอไปขายจี้ก่อนฉันมาแล้วมาต่อเลย ขอโอ้โห อยากได้แมวเอาหมูมาให้เฉย ไอเรามันก็ดวงไม่ค่อยดีอะนะ เกลือทุกคลิป เกลือตลอดโอ้โหเบ็ดตกปลากูมี100 อันเลยมั้งเนี่ย แต่ก็ดีครับเพราะว่า เอาไว้ทำเว้นของอีเวนต์เอาหมดอะไรก็เอาหมดนะครับ ไปบวกมันหน่อย ร้านค้ามาหรือยังวะเดี๋ยวผมไปดูร้านค้าก่อนมันมี A บวกขายไหม อยากจะซื้ออยู่ ยากมาก โอ้โหมีอุตส่าห์มีแสงไม่ใช่เว้นเฉย ไป ดูร้านค้าดิ ร้านค้ามันขาย A บวกเท่าไหร่วะ โหกล่องสุดท้ายเลยเหรอ โอ้ที่เหลือนี่ไม่น่าซื้อเลยครับกล่องอะไรไม่รู้ อ้าวเอาแพ็คพวกนี้มาขายกูอีกแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน อันนี้ดูดกี่เปอร์เซ็นต์วะอยากได้อยู่นะ ดูดกี่เปอร์เซ็นต์อะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วกันไปทำเว้นต่อกันอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันวันหลัง นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันวันหลัง ไปเซลมาแล้วร้านค้าลึกลับไม่มีขายใช่ไหมไปต่อ ออกนอกลู่นอกทางแล้วเราเนี่ย มาเลยประมาณ 2,000 เพชรเราจะปิดหมื่นนะครับ 10,000จี้หนึ่งนี่ก็โอ้โหหนักนะเนี่ยเท่ากับว่าเราปิดได้5จี้ บางทีได้แค่4ด้วยหมื่นกว่า A บวกไม่ออกเลย โอ้ ยากไปไหน ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะ <laughs> ใครทำเป็นนี้ โอ้โห หนักอะ เจ็บหนัก โอ้โหยังไม่มาอีกเหรอ มาได้แล้วอันเนี้ย ยัง เราจะเข้าหมื่นเลยนะ อีก1,000 กว่าเองนะ 1,100 เพชร โอ้โหไม่ใช่ สุ่มไปเหงื่อแตกไปแล้วเนี่ยเหงื่อไหลแล้วเริ่มไหลแล้ว ปิดแพงเกิน มีเยอะเสียเยอะครับเวทเนี่ย เดี๋ยวไปดูก่อนเราขาดเท่าไหร่ เรานับถูกไหม ปลาออกดีดี ขาดอีก3จริงด้วย โอ้ ทำไมมันยากงี้อ่ะเว้น มีแบบหมื่นเพชรการันตี A บวกไหม มันควรมีแพ็กการันตีให้สักแพ็กนะครับโอ้ มาพันสุดท้ายแล้ว เราก็เข้าหมื่นแล้ว สู้เขาไป เมียวเมียวเมียวมาเถอะไอ้น้อง แมวดำกูอยู่ไหนไข่ทั้ง3ใบ โอ้โห ว่าแล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ แต่เดี๋ยวตอนเย็นๆผมจะมาสุ่มใหม่ หวังว่าจะปิดได้ 5G นะครับ เวทนี้หวังแค่ 5G ก็พอแล้ว ไม่หวัง6หรอกน่าจะไม่ถึงนะครับดูจากอัตราสุ่มเน่าๆของมันแล้วเนี่ยโคตรกากโคตรเกลือ อ่ะกดต่อ ปกติเราจะได้แบบของฟรีจากไอ้กล่องนี้อยู่นะไอ้พวก A บวกอะ แต่ก่อนเราเคยได้แบบ A บวก 2-3 ชิ้นพร้อมกัน ทุกวันนี้ ภาพจำแบบนั้นมันหายไปไหนหมดแล้ว เหลือแต่อะไรไม่รู้เปิดมาแล้วจะ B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  อยู่เนี่ย โอ้โหต้องให้บ่น มาต่อเนื่องเลย โอ้โหไม่ใช่ไข่อีก2อัน เฮ้ยจะเข้าหมื่นแล้วเนี่ย เรียบร้อย หมื่นเพชร เรามี 5,200,900 ใช่ปะ ให้ 52,900 ที่จริงปิดได้แล้วจี้หนึ่งแต่ว่ามันใช้10อันเนี้ยเราได้8เท่ากับว่าเว้นธรรมดาเราหมดหมื่นยังไม่ได้เลย โอ้โห ต่อดิมันจะลากกูไปเท่าไหร่นะจี้หนึ่งเนี่ย มันสมควรพอได้แล้ว10,000โคตรแพงเลย อ่ะให้ไม่เกิน 12,000 อ่ะ <laughs> โอ้โหมันมีคลิปไหนที่เราปิดหมื่นไหมเนี่ยตั้งแต่เราทำไอ้คลิปมาเนี่ย มีไหมมีเคยปิดหมื่นไหมจี้อ่ะมีแต่ 9,000 ใช่ป่ะ ไอ้เชี่ยนี่หมื่นโอ้โหมาอีกใบหนึ่ง โอ้ โหเว้นนี้บอกเลยยากที่สุดผมไม่เคยทำเว้นอะไรที่มันยากขนาดนี้มาก่อนเลย ได้ยากมากเข้าใจนะว่าจี้ดีอ่ะแต่ ไม่ต้องยากขนาดนี้ก็ได้มั้ง ผู้เล่นใหม่อย่างเงี้ยนั่งปากอ้าเลยครับเพชรนิดเดียว <laughs> นั่งอ้าปากดิมานั่งปากอ้าเลยกูก็พูดไปนะครับไปก็อาจจะมีเพชรเยอะกว่าเราก็ได้อาจจะดองไว้สักแสนอย่างเงี้ย ถล่มจี้ดาร์กทีเดียว10ชิ้น ทีเดียว ID โหดเลยนะจี้ดาร์ก10ชิ้น และผมชอบพื้นหลังมันเลยพื้นหลังมันสวยนะครับ จี้รอบเนี่ย พื้นหลังดูดีเลยแหละ ออกแบบได้ดีนะขยันขึ้นนะเนี่ยทีมงานเนี่ยอ้าว 11,000พอดีเป๊ะเลยดู 11,000 11,000โอ้โหมาแลกเลย อย่ามีอะไรเด้งขึ้นมาให้กูแลกไหมโอเคไม่มีนะดีว่ะอุ้ยเกมพัฒนาขึ้นนะเนี่ย เดี๋ยวกลัวกดผิดแน่เลยนะครับ มา สิ่งแรกที่เราจะแลกเนี่ย สิ่งแรกเลยนะครับไม่ลังเลเลย <laughs> บัตรเจอถุนไร้กาฟองสบู่ สิ่งแรกเลยนะครับถ้าใครยังไม่มีหมวกผมแนะนำอันนี้นะหมวกดีมากไอ้นี่ dimension ขังอันนี้ก็ดีไอ้นี่เตะดีเดี๋ยวผมทำให้หมดนี่เลยและผมจะพยายามทำหมวกบิสกิตมาด้วยนะครับ เอาด้วยเอาด้วยและอีกอย่างควรจะหาไอ้นี่เฮ้ยแต่พวกนี้ใช้4อันเองอูเพิ่งเห็นอูงั้นหวานหมูเลยนะครับ ใครที่แบบ ผมแนะนำนะทุนน้อยมาหาพวกนี้ดีกว่านะครับเนี่ยรองเท้ายูนิคอร์นไอเรือลาดตระเวนวาร์ปของดีหมดเลยแลกอะไรก็ไม่เสียหายนะครับดูดิของดีทั้งนั้นเลย นะครับ มาแลกพวกนี้ดีกว่ามาแต่ผมขอไอจัดไอ้นี่ก่อนเลยข้องใจมากนะครับกดมาเลยบัตรเชิญหุ่นไลกาฟองสบู่นะครับเดี๋ยวเรามารีวิวกัน โอ้โหได้ออฟตัดการ์ดด้วยเป็นไงโหดปะล่ะ เสร็จกูแน่นะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แหละใครปิดเท่าไหร่อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นกับซัมเมอร์นะครับใส่แทนบัตรเชิญกับดักนะครับรับรองตัวนี้โหดขึ้นเยอะเลยนะครับแต่รอบหน้าขอบัตรเชิญ drop มาด้วยนะ GM ลืมบัตรเชิญ drop แน่เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ใครปิดเท่าไหร่อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงกันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย